ครับ Yongyuth นะครับ ก็กลับสู่โหมดทำงานอีกแวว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  <laughs> อันนี้ก็คือที่ไปเก็บจากสวนหลังบ้านมาเมื่อตะกี้นี้เพราะของขาดไม่ครบกิโล พรุ่งนี้มีคำสั่งซื้อมา6กิโล ทำไปได้แล้ว5กิโล ยังขาดอีก1กิโล ก็เลยเดินไปหลังบ้านเก็บเข้ามาได้เกือบ3กิโล เลือกเฉพาะฝักใหญ่ๆ เนื้อเยอะๆ ฝักใหญ่ๆยาวๆ เนื้อจะเยอะทุ่นเวลาในการแปรรูปแบบนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ตลาดชอบมาก เล็กๆตลาดก็จะไม่ชอบนะครับ นี่บอกแล้ววิธีหากินหาเงินใช้ง่ายๆ เรียกว่าหาเงินใช้ภายในบ้านเลย <laughs> เดินไปหลังบ้านก็เจอน้องวาสนา เก็บมาแปรรูปแบบนี้ก็ได้เงินแล้ว ง่ายแสนง่ายนะครับ อยู่เมืองไทยอย่างที่บอกว่า หาเงินไม่ยากเลยไม่ต้องดิ้นรนไปต่างประเทศให้มันเดือดร้อนเสี่ยงชีวิตเสี่ยงภัย คนทางบ้านเป็นห่วง หากินแบบบ้านๆแบบผมนี่ ปลูกมะรุมแล้วก็แปรรูป ไปส่งตลาด เขาใช้ทุกตลาดแหละครับลองไปถามดูได้เลยนะครับ แม่ค้าขายผักแม่ค้าขายแกงเขาใช้ทุกวัน นะครับ ท่านที่คิดจะปลูกก็นี่ทำแบบผมนี่ปลูกแล้วก็ เก็บตัวอย่างมาแบบนี้ทั้งเป็นฝักแล้วก็ทั้งแปรรูป ไปเสนอแม่ค้าขายผักแม่ค้าขายแกงว่าจะให้กิโลละเท่าไหร่คุณภาพขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้คุยกันก่อนนะครับ รับรองว่าจะมีเงินใช้แบบผมตลอดปีดีตลอดไปครับท่านโอเคนะครับเดี๋ยวจะแปรรูปภายใน6กิโลยังขาด1กิโลครับโอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ